นี่นะ ดูนะครับดูวันนะดูตาตรงระหว่างตาท่านนะครับวันนะโลหะนะครับเห็นไหมครับ สองพันห้าร้อย มันถึงสบายๆนะครับแล้วก็ความคมชัดนะครับนะเห็นไหมครับ นี่นะครับอักขระเลขยันตาปากนะครับเนาะเกล็ดเกิดนะครับเนาะนี่ เนี่ยพวกนี้พี่ดูนะครับมีนะครับวันหน้ารอยปั๊มนะครับเนาะจะมีค่าประหลอดประหลอดนะครับนี่ฉาบๆบางๆนะครับเนาะ น่ารักดีนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ กาบประหลอดนะครับฉาบบางๆนะครับตรงหลังเกล็ดนะพี่ดู ดีๆนะครับความคลาสสิกของ เนี่ยดูชิ้นนี้นะครับเห็นไหมครับผ้าประหลอดนะครับนะ สวยดีครับนะเดิมดีนะครับนะได้เดิมดีนะครับผมนะเนี่ยนะครับ นี่นะ อีกชิ้นนะบริเนี่ย